ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมนั้นก็คือราหูนั่นเองครับการที่ดาวราหูของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนการเงินตรงนี้เท่ากับว่านะครับกระตุ้นให้ชาวราศีกุมเองมีความฝักใฝ่ในเรื่องราวของการเงินที่อยากจะเกิดขึ้นในการก่อร่างสร้างตัวเกิดขึ้นกับเขานั่นเองแต่นะครับอิทธิพลของดาวราหูเองที่อยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ก็จะกระตุ้นให้ชาวราศีกุมเองก็จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยหรือเก็บเงินไม่อยู่เกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันพูดง่ายๆก็คือคุณก็จะสามารถสร้างสรรค์ในเรื่องราวของช่องทางแล้วก็ลู่ทางในการหาเงินเกิดขึ้นได้และก็นะครับคุณก็อาจจะมีลักษณะของเงินที่จะเข้ามามีแต่รายจ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งจังหวะที่เรียกว่าดาวเสาร์เกาะกุมดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับก็ถือว่าทำให้ชาวราศีกุมเองอาจจะดูตึงมือหน่อยมีเรื่องราวของการเครียดมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังสักเท่าไหร่นั่นเอง ดาวเสาร์มาจากภพเรือนวินาศวินาศมาเกาะกุมดวงชะตาของชาวราศีกุมมันก็จะเป็นลักษณะของความโทษทุกข์ที่เข้ามาถึงตัวทำให้ชาวราศีกุมเองอาจจะเจอเรื่องราวของการอึดอัดกดดันเหนื่อยต่อสู้และก็ฝ่าฟันรวมถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ข้อดีก็มีนะครับเพราะถึงแม้ว่าดาวจากภพวินาศอย่างราศีของมังกรมากุบกุมตัวชะตาของคุณแบบนี้แต่อย่างน้อยๆดาวเสาร์ก็มาอยู่ในเรือนคู่มิตรอยู่และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นดาวเสาร์ณตรงนี้ยังติดตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งขององค์เกณฑ์อีกด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับความหมายของคำว่าดาวเสาร์เป็นองค์เกณฑ์ก็เท่ากับว่าถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นดาวโทษทุกข์แต่เนื่องจากติดตำแหน่งขององค์เกณฑ์อย่างน้อยๆเขาเรียกว่าได้ทุกขลาภอยู่นั่นเองเรียกง่ายๆก็คือคุณอาจจะต้องเจอเกี่ยวกับความทุกข์ความยากความลำบากการต่อสู้แล้วก็การฝ่าฟันนะครับแต่สุดท้ายสิ่งที่คุณทุกข์อยู่หรือต่อสู้ฝ่าฟันนั้นมันก็จะส่งผลลาภผลที่ดีทำให้คุณเองก็จะได้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นภายหลังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของชาวราศีกุมเองนั้นนะครับก็ถือว่าเฝ้ารอหน่อยจังหวะชีวิตของคุณนั้นก็จะเริ่มคลี่คลายและก็ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลังจากในช่วงจังหวะดาวศุกร์มาเกาะกุมดวงชะตาของคุณในวันที่ 30 ธันวาคมในเวลา 8:19 น.นั่นเองศุกร์นะครับจะเข้ามากกุมดวงชะตาของคุณในวันที่ 30 นั่นเองครับช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์เกาะกุมดวงชะตาตรงนี้มันก็จะเป็นจุดของการกระตุ้นให้คุณเองมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ช่วงจังหวะดาวศุกร์เกาะกุมดวงชะตาของคุณตรงนี้มันก็จะกระตุ้นให้คุณเองนะครับมีในเรื่องราวของการที่หยิบจับหรือทำอะไรแล้วล้วนแล้วแต่ได้รับลาภผลที่ดีเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะดาวศุกร์มาจากภพสุภะภพเรือนของความสำเร็จนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีกุมนะครับก็คือดาวอังคารนั่นเองก็ต้องบอกว่าการที่ดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวกัมมะหรือการงานของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในจุดที่อ่อนแอ หรือโคจรก็ไปสู่ในจุดที่ส่งผลลัพธ์นะครับเรียกว่าเป็นอริแก่ดวงชะตาแบบนี้มันก็คือรูปแบบของชีวิตของคุณที่อาจจะดูเหนื่อยดูยากดูต่อสู้และคุณก็ต้องฝ่าฟันเกี่ยวกับภาระปัญหาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวเพราะเรียกได้ว่าภพเรือนของอังคารที่เข้ามาอยู่เป็นภพเรือนของอรินะครับการที่เป็นอริอยู่แบบนี้เท่ากับว่างานของคุณมักจะเจอเกี่ยวกับสถานการณ์การติดขัดเจอปัญหายิ่งอังคารเองนะครับติดตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นนิจอีกด้วยนี่ก็คือจุดต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแอนะครับมันก็เลยจะส่งผลทำให้การงานหรือธุรกิจของคุณนั้นดู drop ลงไปดูไม่ค่อยได้ดั่งใจดูไม่ค่อยได้ดั่งตามคาดหวังสักเท่าไหร่นั่นเองทำให้ตัวของคุณเองนั้นนะครับอาจจะมีจุดของการที่เรียกว่าดูเหนื่อยดูต่อสู้ดูฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเกี่ยวกับการแก้ปัญหางานได้อยู่เสมอเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่านะครับตอนหลังจากวันที่ 30 เป็นต้นไปเมื่อดาวศุกร์เข้ามาเกาะกุมดวงชะตาเท่ากับว่าดาวศุกร์มาจากภพสุภะการงานจึงจะเริ่มความสำเร็จเกิดขึ้นในตอนนั้นกระตุ้นให้การงานของคุณจะเริ่มลงตัวมากขึ้นมีการหยิบจับการงานหรือธุรกิจที่มันดูยากๆก่อนหน้านั้นแก้ปัญหาเยอะก่อนหน้านั้นก็จะเริ่มที่จะหลุดพ้นไปและก็จะสามารถสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้หลังจาก 30 ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองซึ่งนะครับเมื่อย้อนกลับมาดูในภพเรือนของการงานนะครับก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับที่เรียกว่ามีทั้งดาวพุธมีทั้งดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนของกัมมะหรือภพเรือนของการงานของคุณอยู่นั่นเองดาวพุธนะครับมาจากภพปุตตะปุตตะมาอยู่ในเรือนของการงานแบบนี้เท่ากับว่านะครับธุรกิจการงานของคุณนั้นถือว่าจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆถึงแม้ว่าจะมีการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีนักมีอุปสรรคเกิดขึ้นเหมือนที่บอกไปแหละครับสุดท้ายหลังจาก 30 ทุกอย่างก็จะเริ่มลงตัวเกิดขึ้นนั่นเองเช่นเดียวกันครับดาวพระอาทิตย์โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้ก็จะเป็นจุดของการกระตุ้นให้คุณเองมีความสำเร็จได้ดีเช่นเดียวกันสำหรับธุรกิจการงานนะครับเพราะฉะนั้นการงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆจากการที่เรียกว่าดาวอังคารของคุณอยู่ในเรือนอริและดาวอังคารยังติดตำแหน่งที่เป็นนิจแบบนี้นะครับมันก็เลยอาจจะทำให้การงานของคุณอุปสรรคเยอะเลยทีเดียวแต่อย่างน้อยๆดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพุธมาร่วมมันแบบนี้มันก็จะทำให้คุณเองฝ่าฟันกับทุกๆอุปสรรคให้ผ่านไปได้จนได้นั่นเองสุดท้ายการงานของคุณไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็แก้ไขได้จนหมดนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องการเงินของคุณในเดือนนี้นั้นถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวเพราะเรียกได้ว่าดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภพฤษภนะครับก็ถือว่าเป็นภพเรือนของพันธุพันธุก็คือในเรื่องราวของการลงหลักปักฐานที่มั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างการเงินของคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะรายจ่ายมากแต่สิ่งที่ตามมาเกิดขึ้นก็คือจะสามารถลงหลักปักฐานสร้างหลักปักฐานที่มั่นคงชีวิตของชาวราศีกุมหลายคนจะมีเรื่องราวของการได้ทรัพย์ใหญ่เกิดขึ้นมีโอกาสได้รถคันงามหรือบ้านหลังงามเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือช่วงเวลานี้คุณก็จะมีแรงกระตุ้นให้คุณรู้สึกว่าอยากจะสร้างลงหลักปักฐานเกี่ยวกับการอยากจะมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็ถือว่าก็มีโอกาสที่ดีครับเกี่ยวกับการที่คุณจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่กับเขาได้ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีเงินรายรับเข้ามาเกิดขึ้นได้อยู่เสมอเช่นเดียวกันเพราะพลังงานของดาวพฤหัสเองก็อยู่ในจุดที่ดีเป็นจุลจักรเกิดขึ้นแถมสิ่งที่สำคัญก็คือพฤหัสเองก็ยังเพ่งเล็งกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นคู่มิตรกันอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองมันก็เลยเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดกันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลการ support ซึ่งกันและกันได้ดีอยู่เกิดขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นในเรื่องการเงินของคุณก็ถือว่าคุณมีเงินเยอะมีเงินมากเข้ามาแต่นั่นแหละครับราหูก็ยังอยู่ในจุดที่ค้นทรัพย์เท่ากับว่าต่อให้คุณมีเงินเยอะเข้ามาเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณก็จะมีจุดรั่วจุดไหลจุดจ่ายออกไปเกิดขึ้นได้อยู่เสมอเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเองนะครับอย่างน้อยๆรายจ่ายเยอะก็จริงเก็บเงินไม่อยู่ก็จริงแต่อย่างน้อยๆมันก็เติมเกมรายรับเข้ามาให้คุณได้อยู่เสมอเช่นเดียวกันก็ถือว่านะครับในเรื่องราวภาพรวมของชาวราศีกุมสำหรับในเรื่องการเงินนั้นถือว่าค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะหลังจากในช่วงจังหวะดาวศุกร์เข้ามาเกาะกุมดวงชะตาในช่วงปลายเดือนในวันที่30เป็นต้นไปถือว่าจุดจังหวะของดาวการเงินของคุณกระตุ้นความสำเร็จเกิดขึ้นให้คุณได้รับโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นได้มากกันเลยทีเดียวแหละครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีกุมนั้นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกเรียกได้ว่าเป็นภพเรือนของกัมมะแต่สิ่งที่ดีก็คือได้รับการเพ่งเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเท่ากับว่าความรักของคุณในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมีความสำเร็จที่ดีคนที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่ดีในการที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้น ดาวพระอาทิตย์โคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีภพกัมมะก็จริงแต่อยู่เคียงข้างกับดาวพุธซึ่งถือว่ามาจากภพปุตตะปุตตะอยู่เคียงข้างกับปัตตนิเท่ากับว่าคุณจะมีโอกาสได้พบเจอกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นยิ่งนะครับเล็งมีกับพฤหัสเพ่งเล็งแบบนี้คนที่โสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคู่ครองที่คุณถูกอกถูกใจหรือคนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้เลยทีเดียวโดยเฉพาะในจุดจังหวะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่16เพราะช่วงจังหวะนั้นดาวอาทิตย์เจอกับดาวพฤหัสเข้ามา support เพ่งเล็งกันมันก็จะกระตุ้นให้คุณเองนะครับมีความรักที่ราบรื่นเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นคนโสดก็จะมีโอกาสที่คุณจะมีคู่ครองเข้ามาในชีวิตหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าความรักของคุณประสานความเข้าใจได้ดีมากๆได้รับการช่วยเหลือได้รับการเกื้อกูลเกิดขึ้นใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินจากคู่ครองก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเงินสนับสนุนจากคู่ครองเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันติดติดขัดขัดร้องขอความช่วยเหลือจากคู่ครองคุณก็จะได้รับเช่นเดียวกันนั่นเองก็ถือได้ว่านะครับในเรื่องราวของความรักของคุณนั้นนับได้ว่าลงตัวมากๆกันเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งนะครับหลังจากในวันที่16ธันวาคมตอน 10 นาฬิกาดาวอาทิตย์หรือดาวความรักของคุณจะทำการโยกย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นภพลาภะเท่ากับว่าคู่ครองก็ยังให้โชคให้ลาภได้ดีอยู่หรือคนที่เป็นคู่ของคุณนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้ดีในชีวิตของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่านะครับในตลอดทั้งเดือนนี้ด้านความรักของคุณค่อนข้างเอาอยู่และก็ลงตัวมากๆกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวที่ชาวราศีกุมเองนะครับจะมีรูปแบบชีวิตในการที่คุณจะก้าวหน้าได้ดีขึ้นหรือประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นถึงแม้ว่านะครับในเรื่องราวของธุรกิจการงานจะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขได้อยู่ตลอดเลยทีเดียวคุณต้องเหนื่อยคุณต้องฝ่าฟันเยอะกันเลยทีเดียวแต่เหมือนก็บอกแหละครับว่ามันก็เป็นลักษณะของทุกขลาภมีความทุกข์ก่อนมีความยากก่อนมีการต่อสู้ก่อนมีการฝ่าฟันก่อนแต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ดีก็ปรากฏให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะจังหวะหลังจากวันที่30เป็นต้นไปช่วงเวลานั้นนะครับในช่วงของสิ้นเดือนหรือสิ้นปีนี้ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีมากๆที่จะกระตุ้นให้คุณนะครับมีความสำเร็จได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจึงเรียกได้ว่าสำหรับในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินนะครับหรือความรักของคุณก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ดีอุปสรรคเกิดขึ้นก่อนแต่สุดท้ายก็ลงตัวกันเกิดขึ้นได้ตามหลังนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ
อืม